รีวิว RX 7800 XT ในเวอร์ชัน Gaming OC 16GB การ์ดจอคู่ชกกับ RTX 4070 กันได้แบบสมน้ำสมเนื้อพร้อมกับราคาที่ถูกกว่าพอสมควรเลย จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปแกะกล่องลองเล่นพร้อมๆกันเลยครับ สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนรงค์อิลุนนะครับ นี่เลย AMD Radeon RX 7800 XT ภายใต้แบรนด์ Gigabyte กับรุ่นย่อย Gaming OC เป็นการ์ดจอตัวแรงได้แรมเยอะราคาน่ารักสำหรับเหล่าเกมเมอร์กันเลยล่ะครับ ตัวนี้เนี่ยมาในกล่องรูปแบบไซไฟแบบนี้ในสไตล์ของ Gigabyte ครับ นี่คือชื่อรุ่นเต็มๆของเขา แรมที่ให้มา 16 GB ระบบระบายความร้อนเป็น WindForce แบบ 3 พัดลมนะครับ มาในรูปแบบ OC Edition ซึ่ง OC Edition เนี่ยก็จะมีความแรงที่เพิ่มเติมจากตัวการ์ด Reference เดิมๆของโรงงาน AMD นั่นเอง ด้านหลังก็จะมีโชว์เอาไว้นะครับ ถึงเทคโนโลยีที่เขาใช้ไม่ว่าจะเป็นการระบายความร้อนแบบ alternate spinning นะครับ ซึ่งใบพัดลมแต่ละตัวนั้นจะหมุนไปคนละทิศคนละทางนะครับ เพื่อช่วยเรื่องของการระบายความร้อนได้มากที่สุดนั่นเอง หน้าสัมผัสของเขาจะเป็นทองแดง ซึ่งจะคอยช่วยระบายความร้อนให้กับตัว VRAM และชิป GPU ได้เป็นอย่างดี มี heat pipe มาในตัวถึง 7 เส้นด้วยกันนะครับ และนี่เลย screen cooling ด้านหลัง ซึ่งก็จะมี backplate ที่เจาะรูระบายความร้อนเอาไว้ นี่ด้านหลัง backplate แบบนี้นะครับ มีไฟ RGB Fusion ตรงโลโก้ของ Gigabyte ด้วย เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกัน แต่ก่อนอื่นสำหรับเจ้าการ์ดจอตัวนี้นะครับ ก็จะมีสเปคต่างๆที่น่าสนใจมาก ไม่ว่าจะเป็นตัว Boost Clock ให้มาถึง 2,565 เมกะเฮิรตซ์นะครับ มีในฝั่ง Stream Process อยู่ที่ 3,840 ยูนิตนะ แล้วก็แนะนำว่าให้ใช้กับตัว Power Supply ในรูปแบบ 700 วัตต์ตามที่ทาง Gigabyte เขาแนะนำมานั่นเอง แกะกล่องดูกันเลยครับ กับตัวการ์ดจอด้านใน กล่องนี่กล่องด้านใน Gigabyte แบบนี้ โลโก้เล่นกับไฟสวยมาก เปิดออกมาก็จะเจอกับ Quick Guide แบบนี้นะครับ Quick Guide ก็ไว้ดูเวลาประกอบต่างๆ ลงเครื่องแบบนี้เป็นต้น เปิดออกมาเจอกับการ์ดจอนอนอยู่ด้านในแบบนี้ กล่องดูดีนะครับ ดูแบบไม่ลดต้นทุน มีโฟมกันกระแทกมาแบบนี้เลย ดูดีทีเดียว แต่ว่าไม่ได้มีสายแปลง ไม่ได้มีอุปกรณ์อื่นๆใดๆมาให้ ไม่มี DVD ไม่มีตัว driver ที่เป็นตัวแฟลชไดรฟ์แล้วนะ ซึ่งผมมองว่าถูกต้องแล้วไม่ค่อยจำเป็นแล้วหลังๆ นอกจากจะแถมมาเป็นตัวกิมมิคมาให้ หรือว่าเป็นของสะสมมาให้แบบนั้น เพราะว่าเดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่ก็จะต่ออินเทอร์เน็ตกันนะครับ แล้วก็ติดตั้งได้เลย หรือบางคนไม่มีอินเทอร์เน็ตก็สามารถเอา driver ลงแฟลชไดรฟ์เอาไว้นะครับ เตรียมไว้ก่อนก็ได้ ด้านในของตัวการ์ดจอ ให้ดูกันเลยตรงนี้ หน้าตา ดูดีนะ พัดลมนะครับมาในรูปแบบ 3 พัดลม แต่ละใบพัดลมนั้นจะมีขนาดอยู่ที่9เซนติเมตรหรือ 90มิลลิเมตรเนาะ จะสังเกตเห็นว่าแต่ละตัวนั้นจะหันไปคนละทิศละทางด้านนี้นะครับจะ spin มาทาง ฝั่งขวามือผม ด้านนี้จะ spin ฝั่งซ้าย แล้วก็ด้านนี้จะ spin ฝั่งขวาสลับกันเป็น alternate spinning แล้วก็เวลาไม่ได้ใช้งานหนักๆนะครับตัวการ์ดจอพัดลมจะไม่หมุนนะ 1 ก็คือถนอมเรื่องของมอเตอร์ของตัวพัดลมนั่นเองให้มีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้น 2 ลดเสียงรบกวนและ 3 ก็คือตัวการประหยัดไฟนั่นเอง อาจจะไม่ได้เห็นผลทันทีแต่ในระยะยาวก็ค่อนข้างที่จะสำคัญเหมือนกันนะครับในฝั่งของตัวกรอบด้านหน้าของตัวการ์ดจอก็จะเป็นตัวพลาสติกนะครับดีไซน์ก็มาในแบบไซไฟตามสไตล์ของ Gigabyte ตรงนี้จะมีไฟ RGB เปล่งประกายพร้อมกับโลโก้ Gigabyte อยู่ด้านนี้ก็สามารถปึ๊บลอกมาได้เลย เป็นแบบเงาเงานะฮะอะคริลิกเงา มีโลโก้ Radeon มาอยู่ด้านนี้ เฟรมสีดำตัดด้วยสีเทานั่นเองนะ เวลาเปิดไฟตรงนี้จะสวยมากครับ ไฟ RGB ปรับได้ผ่านซอฟต์แวร์ RGB Fusion หัวเชื่อมต่อนะครับเป็น PCI 8 pin จำนวน 2 หัว ด้านนี้เลย มีในฝั่งของ Dual BIOS ตรงนี้ที่สามารถปรับได้เป็นแบบโหมด OC หรือโหมด Silent นั่นเอง ตรงนี้ดีเหมาะสำหรับการ Overclock หรือบางคนที่อยากจะได้ ความเงียบในการใช้งานก็สามารถมากดสวิตช์ตรงนี้ได้เลย แต่ต้องกดตอนปิดเครื่องนะ ตอนเปิดเครื่องกดไม่ได้ การ์ดจอจะพังเอานะครับ ด้านหลัง backplate อลูมิเนียมผืนใหญ่มาแบบนี้แล้วดูดีไซน์มาแบบตั้งใจออกแบบมาด้วย สวยมาก มีการพับ ด้านนี้เพื่อเสริมความแข็งแกร่ง ด้านนี้ก็พับมาด้วยทำให้ตัวการ์ด solid ไม่หักงอ หรือว่าช่วยถนอมการ์ดจอในระยะยาวนะครับ ไม่ต้องห่วงในส่วนด้านนี้เลย Gigabyte ใส่มาให้แบบเต็มที่อยู่แล้วในเรื่องของความทนทานของตัวการ์ด แต่ ไม่สามารถที่จะแกะได้นะครับ มีรอยแปะมาไว้เรียบร้อยใครแกะต้อง เนียนจริงๆเนาะ ในฝั่งของการเชื่อมต่อนะครับ ด้านนี้เป็น PCI 4.0 x16 นะครับ ต่อกับตัวเมนบอร์ดได้แทบจะทุกรุ่นเลยที่เป็น PCIe ทั้งแบบ 4.0 5.0 รวมถึงย้อนหลังไป 3.0 2.0 ก็ต่อได้ แต่แนะนำให้ใช้เป็น 4.0 จะดีที่สุดนะครับ ด้านนี้ให้สังเกตดูกัน Heatsink โอ้ยรายเรียงมาแบ่งเป็น 2 โซนหลักๆ ก็คือโซนด้านซ้ายกับด้านขวานะครับ รายเรียงมาได้แน่นๆ เรื่องของการระบายความร้อนนี่หายห่วงกันได้เลย ตัวการ์ด ผมว่าดู solid ดี พอร์ตเชื่อมต่อมีมาให้เป็น Display Port 2 HDMI 2 ซึ่งในปัจจุบันนั้น ผมมองว่าแบบนี้ดีเลย หลายๆ ตัวให้ Display Port มา 3 อัน HDMI 1 ซึ่งมันไม่พอเนาะบางครั้งต่อจอทีวีหรือจอที่เป็น HDMI พอร์ตเดียวน้อยเกินไปแบบนี้มากำลังสวยนะครับ ตัวการ์ดเองนะครับก็มีน้ำหนักพอสมควรเหมือนกันกับขนาดที่ค่อนข้างใหญ่กินพื้นที่ของการ์ดไปประมาณสักเกือบเกือบ3สล็อตประมาณ 2.7 2.8 สล็อตนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้น Dimension เอาไว้ให้ดูด้านล่างตรงนี้ก็แล้วกัน ความแรงของตัวการ์ดอันนี้ไม่ต้องสืบครับหายห่วงแน่นอน แรงชน RTX 4070 ได้สบาย เดี๋ยวเราไปดูผลทดสอบการเล่นเกมและความร้อนกันต่อได้เลยว่าจะเย็นเหมือนที่ ADBIG บอกหรือเปล่า จะแรงเหมือนที่ ADBIG บอกหรือเปล่า ตามไปดูกันเลย มาดูเกมแรกกันเลย Forza Horizon ครับผมปรับภาพ 2K และเดี๋ยวเปิดกราฟิกกันแบบสุดลิ่มทิ่มประตูโอ้โห รถ Mercedes AMG ยังเงาฮะ เงาตกกระทบสวยมาก มีควงสว่านสักหนึ่งที <laughs> เออเว้ย โหภาพมันสวย แล้วดูช่วงตรงล้อเนี่ยฮะ ที่กระทบกับพื้นนะ ก็จะมีพวกเศษฝุ่นเศษอะไรแบบนี้ดูดีมากจริงๆ frame rate คือลื่นมาก ส่วนตัวการ์ดจอเองอุณหภูมิถือว่าดีครับ กินไฟอยู่ในช่วง 260 วัตต์นะฮะ ถัดมาก็จะเป็น Resident Evil ปรับสุด 2K เช่นกัน เดี๋ยวมาดูว่าเป็นอย่างไรนะครับ นี่เล่นเป็น ADA กัน frame rate 120 บวกนะครับ โห สวยนะ แล้ว frame rate ลื่นๆเลย เอามาจับคู่กับพวกจอ 165 เฮิร์ตซ์ 180 เฮิร์ตซ์ที่เป็น 2K นี่บอกได้เลยว่าสบายหายห่วง ความร้อนดีแต่ RE นี่กินไฟเมื่อกี้peak ไปถึง 300 วัตต์เหมือนกันนะครับ ดังนั้นจะใช้ตัวนี้ก็ต้องใช้ power supply สูงสักนิดหนึ่งก็แนะนำมาเป็นสัก 750 วัตต์ หรือ 700 วัตต์อย่างน้อยอะที่เป็น 80 พัทบอลขึ้นไปจะดีนะครับ แล้วก็นี่คือ Cyberpunk ครับ ปรับ Ray Tracing Ultra และเป็น 2K ด้วย ปกติ Cyberpunk จะเป็นเกมในฝั่งของ NVIDIA Ray Tracing ใช่ไหม แต่ AMD ก็มี Ray Tracing เหมือนกัน แล้วก็ทำได้ดีแล้วด้วยใน Cyberpunk เวอร์ชันล่าสุดนะครับ patch ใหม่นี่คือเล่นได้ลื่น frame rate ระดับ 50 บวกแบบนี้ ปรับ Ray Tracing Ultra ถือว่าไม่ธรรมดา ความร้อนถือว่าเอาอยู่ ความแรงถือว่าสบายหายห่วง นี่ฮะ นี่คือ system ในวันนี้ที่เราทดสอบให้ดูกันกับ RX 7800 XT แรงๆ ลื่นๆ เย็นๆ เลยแหละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ได้เห็นประสิทธิภาพของเจ้าการ์ดจอ RX 7800 XT ตัวนี้แล้วต้องบอกได้เลยว่า แม่เบียดมากับ RTX 4070 กันเลยล่ะ กับราคาของเขาที่ถูกกว่าด้วยนะ ตัวนี้อยู่ประมาณ 24,000 25,000 บาท แต่คุณสามารถซื้อได้ในช่วง 18,000 19,000 ใช้โค้ดส่วนลดในช่วงวันคู่วันที่ 5 วันที่ 15 อะไรก็ตามแต่ในฝั่ง e-commerce ถือว่าประหยัดลงไปได้เยอะ ความแรงยิ่งกับเกมที่เป็น Exclusive ของ AMD เอง เจ้า 7800 XT ทำได้ดีมาก ๆ รวมถึงความเย็นด้วยจาก 3 พัดลมที่ใส่ให้มา ที่สำคัญไฟ RGB บริเวณด้านนี้ก็สามารถปรับแต่งได้ผ่านตัว RGB Fusion มาให้แบบตะมุตะมิสำหรับคนที่ไม่ต้องการความแบบเฟอร์วังศาลพระภูมิแบบนี้มีแค่จุดเดียวและปิดได้ด้วยผ่านตัว RGB Fusion นะครับ อย่างไรก็ดีก็ต้องยอมรับกันนะครับว่า RX 7800 XT เนี่ย ถ้าเอาไปเล่นเกมที่เป็น Ray Tracing ล้วนๆ ที่ support ค่ายเขียวหนักๆเนี่ยเขาก็ตามหลัง RTX 4070 อยู่บ้างพอสมควรนะก็ ลองดูแล้วกันว่าเกมที่เราเล่นนั้น เน้นไปทางฝั่งไหน ถ้าเน้นพลังดิบ เน้นที่ support AMD ยกตัวอย่างล่าสุดก็จะเป็นพวก Avatar God of War แบบนี้มาเลย นี่ค่ายแดงแบบนี้แจ่มแน่นอน แต่ถ้าเน้นไปในฝั่งของเกมอย่าง Call of Duty หรือเกมที่ support ค่ายเขียวก็ไปค่ายเขียวก็ได้ Gigabyte ก็มีทางเลือกให้อีกเยอะพอสมควร แต่ถ้าเน้นประหยัดเน้นคุ้มค่านี่เลยฮะ RX 7800 XT โดยเฉพาะกับตัว OC 16 GB แบบนี้ driver ถือว่านิ่งไม่มีปัญหาแล้วในปัจจุบันนะครับ ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันกับ Gigabyte ตัวนี้นะครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ